จัดให้ตามคำขอตำไข่มุก ได้อยู่ว่าไป อืม แซ่บนัว นึบนับ แซ่บ มันก็คือส้มตำนั่นแหละเธอเพียงแค่ว่าเอาไข่มุกมาตำเฉยๆ อืม แซ่บ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนตำด้วยเด้อเธอ อืม กินตำไข่มุกเราก็ต้องดูดไข่มุกค่ะ อืม เปลี่ยนจากชานม เป็นน้ำปลาแดก อืม อืม เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอีหยังน้อเนาะ กดติดตามไปเลยเด้อ อืม อืม